อัปเดตข้อมูล skill Huohuo สาวน้อยมนุษย์จิ้งจอกที่เป็นผู้พิพากษาฝึกหัดตัวละครธาตุลมผาดเฟื่องฟู เริ่มโจมตีปกติ สร้าง damage ลม 50% ของ HP สูงสุดของ Huohuo ใส่ศัตรูที่กำหนด 1 ตัว ต่อไป skill โจมตี ลบล้างเอฟเฟกต์ debuff 1เอฟเฟกต์ให้กับฝ่ายเราที่กำหนด 1 ตัว แถมยังฟื้นฟู HP 21%ของ HP สูงสุด Huohuo บวก 560 แก่ฝ่ายเราที่กำหนด 1 ตัว พร้อมทั้งยังฟื้นฟู HP 16.8%ของ HP สูงสุด Huohuo บวก 448 แก่ฝ่ายเราที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย ไปต่อ Ultimate Skill ฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีม 20%ยกเว้น Huohuo พร้อมทั้งทำให้ ATK เพิ่มขึ้น 40%ต่อไปพรสวรรค์ของ Huohuo เมื่อ Huohuo ปล่อย skill ต่อสู้แล้ว จะได้ Sanctify Light เป็นเวลา 2 turn ในขณะที่ Huohuo มี Sacrifice Light เมื่อเริ่มต้น turn ของเป้าหมายฝ่ายเรา หรือใครก็ตามกด skill ท่าไม้ตาย จะฟื้นฟู HP 4.5%ของ HP สูงสุด Huohuo บวกด้วย 120 พร้อมทั้งสร้างเอฟเฟกต์ฟื้นฟูแก่เป้าหมายที่มี HP ต่ำกว่า 50%เป็นจำนวน 1 ครั้ง และเมื่อปล่อย Sacrifice Light ทำการรักษาเป้าหมายฝ่ายเรา จะลบล้างเอฟเฟกต์ debuff 1เอฟเฟกต์โดยจะสามารถเกิดขึ้นได้ 6 ครั้ง หลังจากที่ปล่อย skill ต่อสู้จะรีจำนวนการเกิดเอฟเฟกต์มาต่อกันที่ Trace ของ Huohuo Trace แรก เมื่อเริ่มการต่อสู้ Huohuo จะได้รับ Sacrifice Light เป็นเวลา 1 turn ต่อด้วยโอกาสต้านสถานะ debuff ประเภทควบคุมเพิ่มขึ้น 35%สุดท้าย เมื่อปล่อยพรสวรรค์เพื่อรักษาเป้าหมายฝ่ายเรา Huohuo จะฟื้นฟูพลังงาน 1 หน่วย ต่อด้วยเทคนิค Huohuo จะข่มขู่ศัตรูรอบตัว และทำให้ศัตรูติดสถานะ Horror Struck ซึ่งศัตรูที่ติดสถานะ Horror Struck จะหนีไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับ Huohuo เป็นเวลา 10 วิ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ในขณะที่ศัตรูติดสถานะ Horror Struck จะมีโอกาสพื้นฐาน 100%ที่จะทำให้ ATK ของเป้าหมายแต่ละตัวลดลง 25%เป็นเวลา 2 turn ต่อที่ Eidolon Eidolon ที่ 1 ของ Huohuo ขยายระยะเวลาของ Sacrifice Light ที่เกิดจากพรสวรรค์1 turn และเมื่อ Huohuo มี Sacrifice Light ความเร็วของฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น 12% Eidolon ที่ 2 เมื่อ Huohuo มี Sacrifice Light หากเป้าหมายฝ่ายเราถูกโจมตีจนถึงตาย จะไม่หมดสติและฟื้นฟู HP 50% ของตัวเอง อีกทั้งยังทำให้ระยะเวลาของ Sacrifice Light ลดลง 1 turn โดยที่เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ 2 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ Eidolon ที่ 4 เมื่อใช้ skill ต่อสู้หรือพรสวรรค์รักษาฝ่ายตัวเอง ยิ่ง HP ของฝ่ายเราต่ำเท่าไหร่ ปริมาณการรักษาก็จะยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้น ซึ่ง Huohuo สามารถมอบปริมาณการรักษาเพิ่มขึ้นสูงสุดได้ถึง 80%สุดท้าย Eidolon ที่ 6 เมื่อทำการรักษาเป้าหมายฝ่ายเรา จะทำให้เป้าหมายสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50% เป็นเวลา 2 turn ข้อมูล Light cone Night of Fire ทำให้อัตราฟื้นฟูพลังงานของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 12%และเมื่อเป้าหมายฝ่ายเราปล่อยท่าไม้ตาย ผู้สวมใส่จะฟื้นฟู HP ให้แก่เป้าหมายฝ่ายเราที่มีเปอร์เซ็นต์ HP ปัจจุบันต่ำสุด เป็นจำนวน 10%ของ HP สูงสุดของเป้าหมายดังกล่าว และเมื่อผู้สวมใส่ทำการรักษาเป้าหมายฝ่ายเรา จะทำให้ ATK ของเป้าหมายดังกล่าวเพิ่มขึ้น 2.4%โดยเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 5 ชั้น เป็นเวลา 2 turn จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตสกิล Light cone ข้อมูลของหัวสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรสามารถคอมเมนต์อยากให้ทำอะไรได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ See ya.